รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
โอ อาร์ ร่วมสร้างโอกาส โอ อาร์
โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ หลายๆท่านมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะรถยนต์คันใหม่ที่จะซื้อนั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเลยดีหรือเปล่า ต้นทุนค่าไฟฟ้าในการขับรถยนต์ต่อกิโลเมตรเท่าไหร่นะคะ หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลเมตรนะคะ สิ่งที่ได้ทันทีคือประหยัดรักโลกนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ คำถามต่อมาคือว่าแล้วการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยจะชาร์จอย่างไรให้ปลอดภัย ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญทีเดียวค่ะ ดิฉันอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ เขาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ชาร์จไฟได้อย่างประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ พามาคุยกับเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่โอกับพี่ลิซ่านะคะ ใช้พอชคันนี้มากี่เดือนแล้วคะ
สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
ตอนได้รถยนต์ไฟฟ้ามาใหม่ๆเนี่ยกังวลอะไรบ้าง
ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จไฟว่าจะชาร์จอย่างไรให้ปลอดภัย เพราะว่าบ้านทั่วไปไม่คิดว่าไฟอ่ะจะพอสำหรับการชาร์จรถหรือเปล่า
ไฟในบ้านเราเนี่ยออกแบบไว้มันพอไหมกับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อพอชคันนี้มาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง
ก็จะมีเครื่องชาร์จอะค่ะ ซึ่งทางพอสเขาให้มาด้วย
ได้เครื่องมาแล้ว
แล้วก็ต้องไปติดต่อที่การไฟฟ้า และการไฟฟ้าเขาก็จะมาดูหน้างานว่าบ้านเราอะติดไฟเฟสเท่าไหร่ สมควรพอไหม ถ้าไม่พอเขาก็จะเพิ่มเฟสไฟให้
ค่ะคือเรียกว่าไปขอคำแนะนำ
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านอย่างไรให้ปลอดภัยเอาละกันงั้นเดี๋ยวถามการไฟฟ้าว่าให้คำแนะนำอย่างไรเชิญผู้จัดการค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะผู้จัดการ พี อี เอ ธัญบุรีนะคะอยากจะรู้ว่าตอนที่พี่โอกับพี่ลิซ่าไปขอคำแนะนำที่การไฟฟ้าเนี่ยแนะนำอะไรเขาบ้างคะ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูมาตรฐานหรืออุปกรณ์ของผู้ใช้รถว่าทางผู้ผลิตเนี่ยมีการแนะนำในเรื่องของการใช้ระบบไฟฟ้าอย่างไร แล้วก็มาตรวจสอบหน้างานให้เขา แล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้น ทั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการคอนแทคกับตัวทางบริษัทผู้ผลิตว่าเขาต้องการระบบไฟฟ้าอย่างไง เพื่อจัดมิเตอร์ให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ
โจทย์สำคัญคือทำอย่างไรให้ไฟฟ้าเพียงพอกับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการถามการไฟฟ้านี่คือถูกต้องแล้ว
ถูกครับ
ใช่ค่ะ
แล้วการไฟฟ้าก็จะต้องถามข้อมูลจากลูกค้า
ใช่ครับ
ถามข้อมูลจากตัวบริษัทรถยนต์ว่ามันควรจะใช้ไฟปริมาณเท่าไหร่
ถูกครับ
อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าถ้าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้ไฟสามเฟสเท่านั้นจริงไหม
แล้วแต่อุปกรณ์การชาร์จไฟที่ทางผู้ผลิตรถยนต์มอบให้กับทางผู้ซื้อรถครับ บางบริษัทก็อาจจะเป็น single phase หรือเฟสเดียวสองสายนะครับแต่ในกรณีของรถคันนี้ทางผู้ผลิตให้มาประเภทสามเฟสสี่สาย
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูแล้วก็มาดูกระแสชาร์จของตัวอุปกรณ์ว่าต้องการเท่าไหร่ เพื่อจัดขนาดมิเตอร์เครื่องที่สองให้มีความเหมาะสมกับทางผู้ใช้
มิเตอร์ที่บ้านเราแต่ละบ้านเนี่ยเราก็จะมีมิเตอร์ไฟอยู่หนึ่งลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยควรจะต้องขอมิเตอร์ลูกที่สองไหมอย่างพี่ลิซ่าพี่โอเนี่ยก็คือใช้มิเตอร์ลูกที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการจำเป็นต้องมีมิเตอร์ลูกที่สองไหมคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็คือให้การสนับสนุนทางภาครัฐในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้านะครับ และเรามองว่ากระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการชาร์จรถเนี่ยค่อนข้างสูง ถ้าไปเชื่อมต่อระบบภายในบ้าน อาจจะเกิดปัญหาในบ้านตามมานะครับ ทางการไฟฟ้าก็เลยออกระเบียบใหม่ ผู้ใช้รถสามารถขอมิเตอร์เครื่องที่สอง ซึ่งเป็นการแยกวงจรมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ และได้มาตรฐานเพื่อรองรับการชาร์จรถ
พอมีมิเตอร์ลูกที่สองเนี่ยเราก็จะรู้ด้วยว่าแต่ละเดือนเนี่ยค่าไฟในการชาร์จรถเราเนี่ยเท่าไหร่
ถูกครับ
ใช่ไหมคะเพราะมันแยกมิเตอร์แยกบิลกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ลิซ่าคะแบบนี้เนี่ยแยกมิเตอร์ปุ๊บดูบิลรู้เลยว่าใช้ไฟฟ้าชาร์จรถเท่าไหร่
เดือนละประมาณสองพันต้นๆนะคะเราใช้สองคัน
อ๋อมีรถยนต์ไฟฟ้าสองคัน่ใช้ค่าไฟเดือนละ
ใช
สองพัน กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ประหยัดมากค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วท่านผู้ชมคะการขอมิเตอร์ลูกที่สองนี่จะทำให้คุณประหยัดนะคะแล้วก็ปลอดภัยในการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะผู้จัดการแล้วค่าขอมิเตอร์แพงไหม
แบ่งเป็นสองประเภทก็คือมิเตอร์ปกติ ก็คือมิเตอร์ใช้ไฟตามบ้านเนี่ยแหละครับ กับอีกมิเตอร์หนึ่งก็คือเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู ซึ่งเป็นการคิดค่าไฟตามช่วงเวลานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ไฟของลูกค้านะครับ
การขอมิเตอร์ลูกหนึ่งก็คือเหมือนขอมิเตอร์ไฟที่บ้านตามปกตินั่นเองแล้วการชาร์จแบบระบบ ที โอ ยู เนี่ยคือ Time of Use เนี่ย
ครับ
ค่าไฟมันถูกกว่ากันยังไงคะ
ก็คือเหมาะสำหรับผู้ใช้การชาร์จในช่วงเวลากลางคืน ที โอ ยู เนี่ยเป็นการประหยัดค่าไฟในช่วงเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้า
ถ้าใช้ไฟช่วงเวลานั้นค่าไฟจะหน่วยละสองบาทหกสิบสามสตางค์ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้ เป็น ที โอ ยู Time of Use เนี่ยก็จะทำให้ค่าไฟเนี่ยต่อหน่วยถูกลงไปอีกนะคะสำหรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จ สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้า
ถูกต้องครับ
ผู้จัดการคะบางท่านเนี่ยซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆมาอาจจะรู้สึกว่าเออเสียบปลั๊กมีปลั๊กไฟอยู่แล้วเสียบปลั๊กแบบนี้เลยได้ไหม
มันต้องดูว่าตัวรถเนี่ยหรือความต้องการกระแสไฟมากน้อยขนาดไหน เพื่อความถูกต้องตามมาตรฐานเนี่ยควรสอบถามจากผู้รู้นะครับ โทรถามได้ที่การไฟฟ้าในพื้นที่ โทรเข้า พี เอ Contact Center นะครับ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ได้
ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาปรึกษาการไฟฟ้าเนี่ยปรึกษาฟรีไหมคะ
ฟรีครับ
พี่โอพี่ลิซ่าคะไปปรึกษาการไฟฟ้ารอบนี้เป็นยังไงบ้าง
พนักงานให้คำปรึกษาดีดีมากค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ความมั่นใจในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
ยินดี
สวัสดีค่
ค่
ครับยินดีค
ะ
ะ
รับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะถ้าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะคะวางแผนเรื่องของระบบไฟฟ้าในบ้านวางแผนในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะจะเป็นไฟสามเฟสหรือเป็นไฟเฟสเดียวก็ขึ้นอยู่กับสเปครถของคุณนั่นเองนะคะและที่สำคัญปรึกษาการไฟฟ้าฟรีนะคะถ้าจะให้ต้นทุนการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าถูกลงไปอีกนะคะใช้ระบบไฟฟ้าแบบ ที โอ ยู หรือว่า Time of Use นะคะค่าไฟต่อหน่วยในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้าจะเหลือหน่วยละแค่สองบาทหกสิบสามสตางค์นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชนก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน หกสิบ ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม ท่านผู้ชมที่อยู่ในภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่งนะคะถ้าท่านต้องการจะลงทุนเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเขามีวงเงินสนับสนุนให้คุณลงทุนค่ะสนับสนุน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ละรายนั้นก็ไม่เกินสามล้านบาทค่ะโดยกรมพพนะคะตั้งวงเงินไว้ถึงห้าร้อยล้านบาทในการสนับสนุนครั้งนี้ค่ะ ดร.ประเสริฐสินสุขประเสริฐอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานบอกว่ารัฐบาลได้ประกาศให้การลดใช้พลังงานเป็นวาระสำคัญของประเทศที่ให้ทุกภาคส่วนลดการใช้พลังงานกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้จัดทำมาตรการสนับสนุนการประหยัดพลังงานในภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่งโดยได้ใช้งบประมาณรวมห้าร้อยล้านบาทในการสนับสนุนเงินลงทุน ยี่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อโครงการ ในการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเครื่องจักรอุปกรณ์ ในโรงงานและอาคาร ปรับปรุงอุปกรณ์และระบบบริหารจัดการสำหรับการขนส่งสินค้า และสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดต้นทุนค่ะ
เราได้รับจัดสรรเงินมาประมาณห้าร้อยล้านนะครับผ่านสามโครงการนะครับก็มีการสนับสนุนไปหลากหลายมาตรการนะครับมีผู้เข้าร่วมกว่าห้าร้อยรายทำให้เกิดการลงทุนเนี่ยเกือบเกือบ สามพัน ล้านบาทแล้วก็ทำให้ลดการนำเข้าพลังงานเนี่ยได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อปีผมยกตัวอย่างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวระบบปรับอากาศ chiller ประสิทธิภาพสูงนะครับปรับเปลี่ยนมอเตอร์หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์ control นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพนะครับเขาก็ลดการใช้พลังงาน หรือว่าจะมีบางส่วนเนี่ยปรับแต่งตัวตัว boiler ของเขาเนี่ยเพราะเขาต้องใช้พลังงานความร้อนเยอะนะครับเดิมเขาอาจจะใช้น้ำมันเตาใช้ แอล พี จี หรืออาจจะใช้ถ่านหินนะฮะตอนนี้ราคาพวกนี้แพงมากนะครับก็มาปรับเปลี่ยนให้สามารถใช้ชีวมวลได้ในอีกขาหนึ่งเนี่ยเราก็ช่วยวิสาหกิจชุมชนในการที่จะทำโรงไม้สับสามารถที่จะส่งโรงงานอุตสาหกรรมได้นะฮะสร้างมาตรฐานครับส่วนภาคขนส่งนะครับเราก็จะมีหลากหลายโครงการนะครับลักษณะของการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับหรือเอา จี พี เอส นะครับระบบ control เนี่ย มาทำให้การเดินรถโลจิสติกต่างๆเนี่ยคล่องตัวทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยให้บริการหรือผลิตสินค้าออกมาได้ด้วยต้นทุนพลังงานที่ลดลง
ไปคุยกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ต้องบอกว่าอนุรักษ์พลังงานประหยัดพลังงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะเซ็นทรัลเฟสติวัลที่ภูเก็ตนะคะเขาก็ร่วมโครงการกับทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน คุณสุนทรคะเซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัลเนี่ยปัจจุบันนี้ค่าไฟมากน้อยแค่ไหนต่อปีคะ
ค่าใช้จ่ายต่อปีเกี่ยวกับเรื่องพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท
เจ็ดสิบห้าล้านบาทต่อปี ส่วนใหญ่แล้วเป็นค่าอะไรที่สูงขนาดนั้นคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของระบบปรับอากาศนะพวกเครื่องจักรหลักๆก็พวก chiller
คือต้องบอกว่าในห้างสรรพสินค้าเนี่ยการเปิดเครื่องปรับอากาศตลอดเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนค่าไฟอ่ะสูงขึ้นแน่นอนตรงนั้นนะคะ ที่เข้าโครงการกับทางกรมพพเนี่ยก็จะทำเรื่องของ chiller ลงทุนเท่าไหร่คะ
ลงทุน สิบเก้าจุดสี่ ล้านครับ
สิบเก้าจุดสี่ ล้านบาทที่ลงทุนเข้าโครงการนี้ได้เงินสนับสนุนเท่าไหร่คะ
ประมาณ สาม ล้านบาทครับ
คาดว่าจะช่วยให้เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตเนี่ยประหยัดได้เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ สี่ ล้านบาทต่อปีครับ
เป็นการลงทุนเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานนั่นเอง พาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ว่ากับบริษัท แอลเมดไทย คุณวิทูลคะ แอลเมดไทยจะทำอะไรบ้าง
เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอลูมิเนียมครับ เป็นโรงรีดอลูมิเนียม เพื่อใช้ในงานสถาปัตยกรรม
อืม
แล้วก็ใช้ในงานอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้พลังงานอะไรบ้างแล้วมูลค่าเท่าไหร่คะ
ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท ทั้งในส่วนของไฟฟ้า แล้วก็ส่วนที่เป็นแก๊สนะครับ
ไฟฟ้ากับแก๊สรวมกันแล้วเนี่ยปีหนึ่งประมาณ ห้าสิบล้านบาทนะคะ
ห้าสิบล้านบาทครับผม
แล้วเรามีวิธีการประหยัดพลังงานได้อย่างไรบ้างที่โรงงานในปัจจุบันนี้
สิ่งที่เราเองเราคำนึงถึงมากที่สุดเนี่ยในเรื่องพลังงานเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้สามารถที่จะใช้พลังงานเนี่ยให้น้อยที่สุด ไฟฟ้าแสงสว่างในโรงงานเนี่ยเราเองเราก็ใส่ในส่วนของที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้าไป ส่วนที่เราใช้พลังงานเนี่ยมากก็คือเตาหลอม
ทาง แอลเมดไทยเนี่ยก็ดูว่าอะไรคือส่วนที่มันรอสที่มันสูญเสีย
ใช่ครับ
ก็จะไปปรับปรุงในส่วนนั้น
โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรตัวที่เป็นเป็นเตาหลอม เพราะเราเล็งเห็นว่าเครื่องจักรตัวนี้เป็นเครื่องจักรเนี่ยที่ใช้พลังงานเนี่ยมาก
แล้วเตาหลอมที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยเรามาเข้าโครงการกับทางพอพอหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ลงทุนเท่าไหร่
ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท
คิดว่าเราจะประหยัดพลังงานได้แค่ไหนกับการปรับเปลี่ยนเตาหลอมตัวนี้
ประมาณ หกล้านห้าแสนบาทต่อปี
ท่านผู้ชมคะเมื่อภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมใช้พลังงานอย่างประหยัดหรือว่าใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็หมายถึงว่าเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการรายนั้นๆด้วยค่ะสนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม บริษัท เอส พี ซี จี จำกัดมหาชน โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูงานวิจัยไบโอเทคโนโลยีสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ค่ะ บี บี จี ไอ เขาร่วมทุนกับบริษัทไบโอมจำกัดซึ่งเป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยีชีวภาพแห่งแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเขาร่วมกันนะคะนำงานวิจัยมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดผลิตภัณฑ์ชีวภาพนะคะที่หลากหลายค่ะยกตัวอย่างนี่ก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชีวภาพนะคะที่มีมูลค่าสูงนะคะให้คนทั่วโลกได้ใช้งานค่ะการร่วมทุนครั้งนี้นะคะเป็นการต่อยอดสร้างมูลค่างานวิจัยเสริมฐานผู้นำอุตสาหกรรมกลุ่มผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงในภูมิภาคเอเชียพร้อมวางเป้าหมายใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการส่งต่องานวิจัยผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ไปยังตลาดโลก ค่ะท่านผู้ชมมาคุยกับ ซี อี โอ ของ บี บี จี ไอ ค่ะ คุณกิตติพงศ์ค่ะ คุณกิตติพงศ์คะทำไม บี บี จี ไอ เนี่ยสนใจเข้ามาลงทุนในไบโอมคะ
บี บี จี ไอ เองนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น flagship นะครับของกลุ่มบางจากและกลุ่มน้ำตาลขอนแก่นนะครับในการที่ทำธุรกิจ
ค่ะ
biofuel ก็คือทำธุรกิจไบโอเอทานอลและไบโอดีเซลนะครับเรากำลังต่อยอดของเรานะครับจากธุรกิจ biofuel ที่มีฐานรายได้ที่มั่นคงอยู่เนี่ยนะครับเข้ามาในธุรกิจที่เป็นไบโอเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับ
biofuel นะคะท่านผู้ชมก็คือน้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันไบโอดีเซลที่เราได้ใช้กันอยู่นั่นเอง
ใช่ครับจะถือว่า
อืม
บี บี จี ไอ เนี่ยเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ
นั่นคือสิ่งที่เรารู้จัก บี บี จี ไอ ในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับเรากำลังต่อยอดเข้ามาในธุรกิจที่เรียกว่า High Value Bio-Based Product นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการใช้เรื่องของ Biotechnology นะครับ สิ่งที่เราทำอยู่นั้นนะครับ บี บี จี ไอ ก็มองหา partner ต้นน้ำนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยเราในการทำ อาร์ แอนด์ ดี ต้นน้ำโดยให้ บี บี จี ไอ นั้นสามารถจะมา scale up และต่อยอดไปในเรื่องของ commercial อันนั้นคือที่มาของ Biome นะครับ
ค่ะก็จะทำผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูง
ถูกต้องครับ
ค่ะคุณกิตติพงศ์ครับ บี บี จี ไอ เนี่ยเข้ามาลงทุนในไบโอมเป็นสัดส่วนเท่าไหร่และจะมีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
เราเข้ามาลงทุนในไบโอมเนี่ยเราก็จะถือสัดส่วนหุ้นส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เงินลงทุนประมาณ แปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ สิ่งที่เราที่เราเข้ามานั้นเนี่ยเรามาช่วยพัฒนานะครับเป้าหมายของผลิตภัณฑ์นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่ทางด้านของตัวไบโอมเนี่ยคิดค้นวิจัยขึ้นมานั้นเนี่ยเอามาต่อยอดทางด้าน commercial นะครับเขาจะวิจัยต้นน้ำ บี บี จี ไอ ก็จะเอางานวิจัยตรงนั้นเนี่ยครับขึ้นมา scale up หรือว่ามันขยายขยายกำลังผลิตนะครับเพื่อที่จะมาต่อยอดไปเรื่องของตลาดในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นจะสามารถเจาะต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำก็จะครบลูปกันพอดีใช่ครับ
ค่ะ ครบลูปเลย อืมค่ะเมื่อครบลูปแบบนี้แล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์แรกเลยที่คิดว่าจะออกตลาดได้นี่คืออะไรคะ
ที่กำลังจะออกตลาดนะครับก็จะมีสองผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์แรกเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า ตัวน้ำยาที่สามารถจะยืดอายุผักและผลไม้ให้ยาวขึ้น การที่สามารถจะ extend คือทำขยายอายุของมันได้นั้นเนี่ยก็จะทำให้มูลค่าของมันเนี่ยไม่สูญเสีย
มันยืดอายุการเก็บของผักผลไม้ให้ยาวขึ้น
ได้ยาวขึ้นได้ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับส่วนที่สองเนี่ยคือการพัฒนาเขาเรียกว่าเอนไซม์ที่จะสลายสารพิษจากยาฆ่าแมลง
แล้วเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยจากงานวิจัยของไบโอมจะเอามาต่อยอดในเชิงธุรกิจมันมาช่วยอะไรได้ยังไงบ้าง
ครับอันนี้เป็นงานวิจัยเลยครับเป็น deep research ของเขาในการที่จะมองในเรื่องของโครงสร้างของยาฆ่าแมลงนะหรือสารพิษที่มันมีอยู่นั้นเนี่ยว่ามันเป็นโครงสร้างอย่างไร ทางด้านของไบโอมเองก็พัฒนาเอนไซม์นะครับก็คือเอาเอนไซม์เนี่ยมาจับเปลี่ยนโครงสร้างของตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยให้ไม่ toxic นะครับคือไม่ใช่แค่ล้างนะครับคือเป็นการที่บอกว่าเอาตัวเอนไซม์เนี่ยมา สัมผัสกับตัวสารพิษ แล้วเปลี่ยนโครงสร้างของสารพิษจากที่มีความเป็นอันตรายกลายเป็นอะไรที่ไม่อันตราย
คือเท่ากับว่าตัวเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยทำให้พืชผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยไม่มีสารพิษ
ก็ยังไงขออนุญาตพาคุณสร้อยฟ้านะครับไปดูห้องแลบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะไปด้วยกันค่ะ
ครับคุณสร้อยฟ้าครับขออนุญาตแนะนำนะครับอาจารย์อลิสากับอาจารย์เกียรติทวีนะครับสองท่านนี้เป็นเรียกว่าเป็น
สวัสดีค่ะ
founder ของบริษัทไบโอมนะครับที่ บี บี จี ไอ เองเนี่ยสนใจมาขอลงทุนด้วยครับ
ค่ะแล้วก็เป็นนักวิจัยที่สุดยอดเลยด้วยดรลิสาคะไบโอมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญงานวิจัยด้านไหนคะ
ไบโอมเป็นบริษัทที่กำเนิดขึ้นมาจากหน่วยปฏิบัติการของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเรามีนักวิจัยเนี่ยที่เป็นผู้ร่วมงานของเราเนี่ยนอกเหนือจากในจุฬาแล้วก็ยังมีของเกษตรศาสตร์แล้วก็อีกหลายมหาวิทยาลัย
เป็นการดึงนักวิจัยเก่งๆมาร่วมกันทำงาน
ใช่ค่ะ
ด้านชีวภาพชั้นสูง
ค่ะคือของเราเนี่ยเน้นทางด้าน biotechnology เป็นหลักนะคะเทคโนโลยีชีวภาพโดยเน้นทั้ง natural biotechnology แล้วก็ synthetic biology ค่ะ
แล้วงานวิจัยของเราที่โดดเด่นที่จะเอามาร่วมกับ บี บี จี ไอ เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะเอนไซม์ตัวแรกที่เราจะพัฒนาร่วมกับ บี บี จี ไอ เนี่ยจริงๆแล้วตอบโจทย์สุขภาพของประชาชนเพราะเป็นเอนไซม์ที่สลายยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็เราไปได้รับรางวัลเหรียญเงินที่เจนีวาของการประกวด Innovation ค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์ตัวเอนไซม์เนี่ยจริงๆเป็นโปรตีนเพราะฉะนั้นเป็นโปรตีนธรรมชาติไม่ได้เหมือนสารเคมีที่เราเอามาล้างยาฆ่าแมลงจากผักผลไม้แต่เราใช้ Synthetic Biology ในการพัฒนามันขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำงานเหมือนโปรตีนธรรมชาติก็คือไปไปตัดโครงสร้างโมเลกุลของยาฆ่าแมลงให้แตกตัวออกดังนั้นโมเลกุลที่มันแตกตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่หลงเหลือความเป็นพิษสำหรับในรูปแบบของยาฆ่าแมลงอีกต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์ผู้บริโภค
ค่ะนั่นคือสิ่งดีๆที่ผู้บริโภคจะได้รับจากงานวิจัยตัวนี้ซึ่ง บี บี จี ไอ เนี่ยจะมาขยายสเกลแล้วก็ต่อยอดในเชิงการตลาด
การตลาดใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วตัวอื่นล่ะคะ
คือตอนที่เราคุยกับผู้ประกอบการนะคะนอกจากจากการล้างเพื่อให้ลดยาฆ่าแมลงแล้วเนี่ยผู้ประกอบการหลายที่พอเราล้างเสร็จเราอยากจะส่งออกปัญหาที่ตามมาก็คือผักผลไม้เนี่ยเสียเร็วดังนั้นสมัยแรกๆเนี่ยเรารวมสูตรเข้ามาด้วยกันตอนนี้เราแยกสูตรออกมาก็จะเป็นน้ำยาอีกอันนึงคือน้ำยา เอ็กซ์ เท็น เอ็กซ์ เท็น ก็คือเพิ่ม shelf life ใช่ค่ะยืดอายุผักผลไม้ให้นานขึ้นนะคะเพื่อตอบโจทย์ส่งออกหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการในประเทศ
ยืด อายุ ค่ะยืดได้กี่วันคะอาจารย์
ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันค่ะ
อืมค่ะนี่ก็คือเป็นการต่อยอดจากเอนไซม์ที่ได้มีการวิจัยในโครงการนี้นะคะอาจารย์เกียรติทวีคะแล้วเจ้าเครื่องนี้ที่กำลังทำงานเนี่ยเขาทำอะไรคะเนี่ย
ครับผม เป็นเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะตรวจจับสารพิษหรือตรวจจับยาฆ่าแมลงนะครับในผักผลไม้ ซึ่งเราพัฒนาโดยการหาโมเลกุลจับเฉพาะ ซึ่งกรณีของเราเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ นะครับซึ่งสามารถจะจับกับยาฆ่าแมลงได้เราจะบอกว่ายาฆ่าแมลงที่หลงเหลือจากการจากในผักเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เพื่อจะทดสอบประสิทธิภาพของน้ำยาล้างผักของเราว่าเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่นะครับ
อาจารย์คะแล้วตัวสีฟ้าๆเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นตัวที่จะใช้ในการวัดปริมาณของยาฆ่าแมลงที่อยู่ในน้ำผักนะครับซึ่งมันก็จะเสียบเข้าไปหลังเครื่องอ่านเนี่ยครับแล้วเครื่องอ่านนี้ก็ต่อกับเครื่องมือถือดังนั้นเนี่ยถ้าเราบีบน้ำผักเนี่ยลงไปเนี่ยเราก็สามารถจะตรวจปริมาณยาฆ่าแมลงที่หลงเหลืออยู่ในน้ำผักได้ครับ
แสดงว่าเวลาที่เราจะซื้อผักผลไม้เราสามารถเอาตัวนี้เป็นตัวเทสได้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะกินเข้าไปเนี่ยมันปลอดสารจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมคะเราได้เห็นเทคโนโลยีชีวภาพชั้นสูงของไบโอมแล้วนะคะที่มีต้นกำเนิดมาจากเอนไซม์บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแล้วเอนไซม์มาจากไหน
ที่ไบโอมเนี่ยเรามีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเราไม่ได้สร้างแต่แค่ผลิตภัณฑ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเรามีแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีในการที่จะตัดต่อยีนและก็ผลิตตัวเอนไซม์อีกหลายๆชนิดเพราะฉะนั้นเอนไซม์พวกนี้สามารถใช้ได้ในอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมพลังงานแล้วก็อุตสาหกรรมอีกหลายๆด้านนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้ง health แล้วก็ food ของประเทศค่ะ
คุณจิตติพงศ์คะเป้าหมายในเชิงธุรกิจเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายได้เมื่อไหร่
มีสินค้าอยู่สองตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะภายใน คิว สอง ปีนี้เนี่ยเราน่าจะเริ่มออกมาออกสินค้า
พฤษภามิถุนาจะเห็นแล้ว
ครับอีกสองสาม เดือนสองสาม เดือนนี่แหละครับก็น่าจะได้เห็นออกสินค้าออกมาละ
ท่านผู้ชมคะและนี่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงนะคะที่กำลังจะนำลงสู่ผู้บริโภคนะคะให้มีความปลอดภัยในการบริโภคสินค้ากันนะคะวันนี้ขอบคุณที่พามารู้จักโครงการดีๆที่นี่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube บนหน้าจอนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี